สวัสดีจ้าพี่น้อง ลูกหลานนำ <laughs> แม่ป้า หายหน้าหายตาไปหลายมื้อ โทรศัพท์ตาย โทรศัพท์แม่ป้า ไถไปไถมาอยู่ดีๆแหม หล่นตุ๊บลง ดับมิดจีรีเลย ส่งซ่อม ส่งให้เจ้านายเอาไปหาซ่อมให้ พอซ่อมแล้วก็ ซ่อม ซ่อมแล้วแล้วเปลี่ยนหน้าจอใหม่ก็เอากลับมาได้สองมื้อ หล่นใหม่อีก ตายใหม่อีก โอ้ยแม่ป้ากลุ้มใจหลาย อัน บัดนี้ ช่างก็บ่อยู่ ช่างไอ้ไปต่างจังหวัด ส่งรอบสองนี่ช่างไปต่างจังหวัด ใช้เวลาโดนแม่ป้าก็เลยกลุ้มใจ กับบัดนี้ก็เคาะขอนรอดเล็ม เงิน ไปซื้อเครื่องใหม่ ซื้อเครื่องใหม่ คิดว่าอัน ที่เข้าช่อง YouTube ได้ ย้านพี่น้องไอ้ถิ่มไปก่อนนะนะ หากเข้าบ่ได้ เพราะว่าแม่ป้าอันบ่รู้จัก Gmail บ่รู้จักรหัสผ่าน ก็จำเป็นต้องรอไอ้ ซ่อม เครื่องเก่าซ่อม แล้วจั่งค่อยได้ เข้าไปหาค้น Gmail ใหม่ จั่งค่อยได้ไอ้ <coughs> มาเว้าสู่พี่สู่ สู่พี่สู่น้องฟัง แม่ป้าก็เลย มาบอกพี่น้องลูกหลานว่าอย่าฟ้าวถิ่มแม่ป้าเด้อ อย่าฟ้าวน้อยอกน้อยใจ มาเม้นมาเบิ่งไว้ค่ะ แม่ป้าบ่ทันได้ <coughs> กลับไปตอบบุญแทนคุณ อันเครื่องใหม่กับแม่ป้าก็กำลังหัดใช้อยู่มันก็บ่ทันชินบ่ทันชินมือบ่ทันรู้ว่า หม้องใดเป็นหม้องใดนะเข้าบ่ทันถูก นะกำลังหัดใช้อยู่ค่ะ อันขอเวลาจักหน่อยแม่ป้าที่กลับไปหาดอก ป้าที่ไปเยี่ยมไปยามซุผู้ซุคนนั่นล่ะ อย่าฟ้าวพากันถิ่มแม่ป้าเด้อค่ะเด้อ พี่น้องลูกหลาน อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวน้อยใจ อันอย่าฟ้าวคิดว่าอันแม่ป้าบ่เห็นสำคัญ โอ้ยแม่ป้าละร้อนใจหลายย้านพี่น้องถิ่มไปหมด <laughs> ฟ้าวไปหาซื้อเครื่องใหม่มาทั้งๆที่บ่ค่อยมีเงิน ก็ซังใช้บ่ได้ยังเข้าบ่ได้โอ้ยชั่วหลายผู้เฒ่านี่ก็ได้ <laughs> อันนี้ อันแม่ป้ากำลังเตรียมไอ้บักนาวโห่ว่าสิเชื่อมเอ้ยบ่แม่น ว่าสิเฮ็ดแยมแยมบักนาวโห่ อันกำลังฝานเอาแต่เนื้อ แช่น้ำแช่น้ำสารส้ม จักที่เป็นแยมหรือที่เป็นหยังบ่ทันเคยเฮ็ด อันเห็นเพิ่นเฮ็ดใน YouTube หั้นนะเลยเฮ็ดนำเพิ่นเสียดายแหม อัน พี่สาวของแม่ป้าน่ะนะเพิ่นส่งมาให้จากต่างจังหวัด แม่ป้าก็ปั่นเป็นน้ำแล้วเครื่องหนึ่งเพิ่นส่งมาแปดโลพู้นหลายหลายแหมอยู่บ้านนอกอะ เอาไปต้มปั่น เอาเป็นน้ำไว้ให้ไอ้ คนไข้แม่ป้ากิน แล้วก็มันก็บ่มีหม้องเก็บเนาะตู้เย็นมันเต็มตู้เย็น ก็เลยยังเหลืออยู่ก็เสียดายย้านมันเน่า นี่ก็เลยก็เอามาฝานเอาแต่เนื้อแช่น้ำ แช่น้ำไอ้สารส้มเพื่อ ว่า มันสิได้กัดยางออกอะนะ ยางมันติดมือ ละแล้วก็ เฮ็ดคลิปบอกพี่น้องลูกหลานนำ เนาะค่ะเนาะ อันขอเวลาจักหน่อยเด้อค่ะเด้อสิกลับไปหาดอก อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปะแม่ป้า แค่นี้ล่ะค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย